ที่เขาบอกว่าเขาเต้นยั่วเขาไม่ได้เต้นยั่วใช่ไหมครับเพื่อนผมนอนอยู่แต่แค่ไอออมเดินไปก็ใส่หน้าเพื่อนผม
อุ้ยตาย
หน้ากับเนี่ยอยู่เงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงค่ะ
แล้วนอนอยู่เตียง
เป็นลูกของปู่ศรีโทอำเภอบ้านดุงค่ะกับแม่ย่านาคีค่ะ
อุ้ยตาย
ขอให้พูดความจริงนะคะน้องเอ็กซ์
หนูเป็นแดนเซอร์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไง
เขาทักเฟซหนูมาค่ะคุยปกตินะคะแล้วสักพักเขาก็ชวนหนูไปกินเหล้าไปก็ไป
ผมไปคนเดียว
ตอนแรกหนูจะนั่งแก๊ปไปเขาก็เลยบอกว่ามานั่งมอไซค์กับเราไหมหนูก็เลยก็ได้ไม่เป็นไรก็ไปเจอก็มีแต่ผู้ชายหนูก็ไม่ค่อยอยากร่วมโต๊ะหนูก็ไปเจอเป็นพี่ที่เขาเคยมาเต้นหน้าเวทีหนูนะที่รู้จักหนูก็เลยไปอยู่โต๊ะกับเขากินเที่ยวจนใกล้จะเลิกแล้วแล้วเขาก็เลยไปดึงหนูมานั่งด้วยแบบว่ามานั่งตักนะ
นั่นไง อุ้ยตาย
ก็เลยเขาก็เลยบอกหนูว่าเดี๋ยวเราจะไปห้องเธอนะตอนเลิกหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็คิดแบบเหมือนเพื่อนหนูก็เลยบอกว่าไปก็ไปหนูก็ไปถึงก็แบบต่างคนก็ต่างเมาหนูก็นอนแล้วแบบเขาก็เลยแบบเหมือนมาสไลด์หลังหนูนะ
เขามาล่วงละเมิดเราหลังจากวันนั้นเขากลับไปบ้านไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะไม่กลับไปซื้อเสื้อผ้าที่ตลาดไปซื้อใหม่เลยแล้วพอประมาณสี่ห้าวันมีผู้หญิงโทรหาตลอดเขาก็บอกว่านี่จะไปทำงานแล้วนะแต่ว่าที่จริงนะผู้หญิงอีกคนเขากลับมาค่ะ
คุณรู้ได้ยังไงแฟนอีกคนต้องกลับมา
นาเดียบอกหนู
นาเดียเป็นใคร
นาเดียเป็นแฟนอีกคนของเขาค่ะเขาก็บอกว่าใช่มันมาอยู่กับหนูพี่มันมานอนกับหนูแล้วรอยดูดที่ตัวมันน่ะก็รอยดูดหนู
อุ้ยตาย
ค่ะหนูก็ด่าเขาค่ะ
แล้วเอ็กซ์มันบอกว่าเป็นรอยอะไร
เขาบอกว่าเป็นรอยออกกำลังกาย
อุ้ยตายแล้ว
หนูก็จะเลิกเขาก็บอกว่ามันไม่เป็นความจริงเขาบอกว่านาเดียโกหกหนูก็อยากให้หนูเลิกกันกับเขาทะเลาะกันจนวันนั้นไปวันเกิดน้องก็
อืม
มันเกิดน้อง
ไป กินเหล้าด้วยกันพอตอนกลับแฟนน้องอีกคนนึงนะที่อยู่นั้นด้วยกันเขาทักมาจะทักถามหาเมียเขานั่นแหละเขาก็เลยคิดว่าพี่คนนี้นะเป็นผู้บ่าวหนูทักมาแต่ว่ามันไม่ใช่คือเขาไม่ถามเขาไม่ฟังอะไรเขาก็โมโหลงจากรถไปเดินตากฝนเลย
อืม อุ้ยตาย
หนูก็เดินตามหาเขาไม่เจอหนูก็เลยขับรถกลับห้องเลยเขาก็มาถึงหน้าหอพอดีเขาก็เลยมาถามว่าโทรศัพท์เขาอยู่ไหนหนูก็เลยบอกว่าไม่รู้แล้วเอาไว้ไหนคือแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเขาสามารถตบหน้าหนูแบบสุดแรงเลยเขาก็เลยลากหนูอุ้มหนูขึ้นห้องโยนหนูลงที่นอนแล้วก็บีบคอแล้วก็ตบตบตบแล้วก็ทั้งต่อยแล้วทีนี้เขาก็ถือมีดมาเขาก็มาบังคับให้หนูปลดล็อกโทรศัพท์ให้เขาดูว่าหนูได้ไปมีอะไรกับใครได้ไปคุยกับใครไหมแล้วเขาก็เปิดแล้วเขาก็เห็นแบบหนูทำงานหนูรับงานเขาก็คิดว่าหนูคุยกับผู้ชายแล้วทีนี้นะเขาก็เลยแบบมึงชอบโชว์มากใช่ไหมเขาก็บังคับหนูถอดเสื้อผ้า
อุ้ยตาย
เขาก็เหมือนเขาหายโมโหแล้วเขาก็มาหอมมากอดเขาก็พยายามมีอะไรก็แบบมามีเพศสัมพันธ์
อ๋อ ล่าสุดที่มันเป็นประเด็นข่าวหนักๆคุณโดดตึกยังไง
หนูคุยกับนาเดียแล้วเขาเขาก็นอนหลับเขาตื่นมาเจอพอดีเขาก็เลยตีหนูบีบคอหนูแล้วทีนี้เขาน่าจะอารมณ์ลงนะคะหนูก็เลยไปอาบน้ำเขาก็เล่นโทรศัพท์หนูคุยกับนาเดียไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเขาก็เลยถามหนูว่ามึงอาบน้ำเสร็จหรือยังถ้ามึงอาบน้ำเสร็จแล้วมึงรีบออกมาก็กลัวเขาจะบีบคอหนูอีกหนูก็จับผ้าเช็ดตัวได้หนูก็เลยเดินออกไปตรงระเบียงหน้าต่าง
อืม ชั้นสองนะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยขึ้นไปแล้วหนูก็เลยว่าเอ๊ะกูจะไปแล้วนะหนูก็กระโดดเลยค่ะเขาก็เลยวิ่งไปเอาหนูมาจากข้างล่างเขาก็เอาหนูมาล้างแผลเสร็จล้างอะไรเสร็จเขาก็ไปมีอะไรกับหนูอยู่ระเบียง
ฮะ
ตอนวันที่สิบห้าเมษาค่ะวันนั้นเป็นรำวงบ้านเขาแล้วก็มีรถแห่ประมาณช่วงหกโมงเย็นก็เลยเดินกลับมาบ้านเขาก็มีมาเจอเพื่อนเขาหนูก็เมาหนูก็เต้นปกติของหนูแล้วเพื่อนเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาคิดว่าหนูเต้นใส่เพื่อนเขาเขาก็ตีหนูเลยตีแล้วหนูก็วิ่งหนีเขาวิ่งวิ่งไปซุกอยู่ร้านค้า
เดี๋ยวคุณมานั่งนี่นะคุณพร้อมนะ
ครับผมพร้อมครับ
ยินดีนะ
ยินดีค่ะ
แม่อาฟังนะ
รับฟังค่ะแต่ขอให้พูดความจริงนะคะเพราะว่าขอโทษนะคะขอพูดคำหนึ่งว่าเป็นลูกของปู่ศรีโทอำเภอบ้านดุงค่ะขอให้พูดความจริงกับปู่ด้วยนะคะกับแม่ย่านาคีค่ะ
รับฟังนะ อุ้ยตาย
ขอให้พูดความจริงนะคะน้องเอ็กซ์
ครับผมครับวันแรกอะครับก็คุยกันก็เลยชวนกันไปเที่ยวพอเริ่มเมาแหละมั้งครับที่เขาว่าผมเดินไปดึงเขามานั่งตัก
ดึงเขามานั่งตัก
ไม่ใช่ครับคือเขาเดินกลับมาเขาก็มายืนอยู่ข้างหน้าผมยืนเต้นข้างหน้าก็เลยเกาะเอวกันแล้วก็นั่งตักกันแค่นั้น
ไม่ใช่
พอจะกลับก็เลยถามว่าเธออยู่ห้องกับใครอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าอยู่คนเดียวก็เลยว่าให้ขึ้นไปสิงสถิตอยู่ห้องไหม
อ่ะเธออยู่ห้องกับใคร
เขาตอบว่าไง
ไปก็ไป
คุณพูดไหม
พูดค่ะ
พอขึ้นไปบนห้องเขานอนลงที่นอนครับมันเหมือนผมหอมตรงเนี้ยครับ
เขาก็หอมเขาก็สไลด์ไปหลังเลยเพราะหนูเพราะหนูใส่เสื้อมันโชว์หลังอยู่แล้ว
สไลด์ วันนั้นคุณก็เลยมีสัมพันธ์หลังจากนั้นจริงไหมว่าคุณขออยู่ที่ห้องนั้นเลย
ครับ ผมจะกลับเขาไม่ให้ผมกลับ
อืม
เหรอ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณสองถึงสามวันติดเขาก็พาไปซื้อเสื้อผ้าก็เลย
แต่เขาบอกว่าคุณเป็นคนขออยู่เอง จริงไหม
ไม่พี่
พูดความจริงครับ
ไม่ได้ขออยู่ครับ
เหรอ
แต่คุณรู้ไหมว่าเขาเองเนี่ยได้มีการทักไปหานาเดียแล้วนาเดียบอกว่ากลับมาบอกว่าไอ้รอยจ้ำที่หน้าอกคุณอะ
มันเป็นรอยบล็อกบล็อกไอ้นั่นนะพี่
บล็อกอะไร
ไม่ใช่รอยดูดก็มีรอยดูดก็มี
บล็อกหลัง
นาเดียเขาบอกมา
ถามนาเดียก็ได้นาเดียเป็นคนบอกนาเดียเป็นคนบอกนี่ว่าเป็นรอยดูดนาเดีย
เนี่ยผมก็ยังออกกำลังกายอยู่ก็ยังอยู่พี่
แล้วคุณไปทำร้ายร่างกายเขาทำไม
ไอ้ครั้งแรกเลยคือผมจะกลับบ้านเขาไม่ให้ผมกลับอยู่ในห้องเนี่ยจับผมจิกหัวผมตบหน้าผมได้ทำจริงไหมครับ
ทำครับเพราะคุณโกหกฉันเพราะคุณจะเก็บกระเป๋าไปอยู่กับนาเดียค่ะคุณไม่เคยกลับบ้าน
ครับผม ตอนนั้นเขายังไม่รู้เลยว่าผมมีนาเดีย
คุณไม่เคยกลับบ้านคุณอย่าพูด
สุดท้ายก็ท้าทายผมถ้ามึงอยากไปมึงตบกูสิผมไม่ได้พูดเลยว่าถ้ากูตบมึงให้กูกลับไหมมันก็บอกเออให้มึงกลับเลยผมก็เลยตบไปสุดท้ายก็ไม่ให้ผมกลับ
ไม่ยอมกลับเองครับ
ที่เขาไปปล่อยผมทิ้งไว้อะคือ
เราไม่ได้ปล่อยเธอเดินลงรถเองเธอ
ครับผมไปงานวันเกิดรุ่นน้องเขาในทีมเขามีผู้ชายคนหนึ่งทักมาพอผมเห็นผู้ชายทักมาแล้วผมก็ไม่พอใจแล้วผมก็เลยแบบเอาโทรศัพท์เขาจอดรถปุ๊บไม่เขาขับเองเลยผมไม่รู้ว่าเขามาตามหาผมจริงไหมผมเดินอยู่ข้างทางอยู่ตรงนั้นแหละถ้าคนมาขี่รถวนมาตามหามันต้องเจอผมไม่เห็นเลยว่าเขามาตามผมก็เลยเอาโทรศัพท์เขาเนี่ยโทรเข้าไปหาเบอร์ผมนี่แหละแล้วเขาก็รับสายเขาก็คุยพักหนึ่งเขาก็กดสายมึงอยากเดินก็เดินเขาก็กดตัดสายผมทิ้งปุ๊บผมก็เดินเดินเดินจนถึงหอโทรศัพท์อยู่ไหนไม่เห็นไม่เห็นโทรศัพท์เลยทั้งนั้นที่รับสายโทรศัพท์ผมอยู่เถียงอยู่ผมเนี้ยไม่เห็นไม่เห็นโทรศัพท์เลย
คุณเลยตบ คุณเลยตบ
ผมแค่ตบครับตอนนั้นกระโดด
กระโดดตึกอะ
อ่ะกระโดด
กระโดดคือ
แล้วคุณไปลากเขามา มีสัมพันธ์ที่ริมหน้าต่าง
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับ
คุณพาน้องชมวิวอยู่เขาบอก
คือมันเป็นแบบนี้ครับวันนั้นคือผมบอกเขาว่าไม่ต้องทักไปแล้วไม่ต้องทักไปหานาเดียแล้วทักไปก็มีแต่เรื่องเราทะเลาะกันนี่ก็พูดไม่ฟังก็ทักไปอีกทักไปก็เลยทะเลาะกันอีกก็เลยแยกไปกันไปอาบน้ำผมก็อาบน้ำมาเสร็จผมมานั่งเล่นโทรศัพท์พักหนึ่งเขาก็อาบน้ำมาเสร็จเขาก็เดินไประเบียงเสร็จผมนึกว่าเขาไปเอาเสื้อผ้าหรืออะไรพักหนึ่งเดินตะโกนมาบอกว่าเอ็กเขาลาก่อนนะผมหันไปเห็นแต่เกาะอยู่ตรงระเบียงพี่แล้วก็ปล่อยมือตุ้มลงไปเลยครับผมก็เลยเอาเขาขึ้นมาล้างตัวเอาอะไรยาทาให้ก็เลยมีอะไรกันครับ
มันยังไง ได้ไง
มีอารมณ์
แต่ผมไม่ได้ข่มขืนพี่ที่เขาบอกว่าเขาเต้นยั่วเขาไม่ได้เต้นยั่วใช่ไหมครับเพื่อนผมนอนอยู่แต่แค่ไอออมเดินไปก็ใส่หน้าเพื่อนผม
ฮะ อืม
ไม่ได้
อุ้ยตาย
ฮะ
ไม่ได้ เลยค่ะหนูไม่ได้หันหน้าไปหาผู้ชาย
กระเด้าใส่หน้าผม
หรือมันเป็นแค่ท่าเต้นหรือเปล่า
คนนั้นเลยค่ะหนูเต้นปกติของ
อ๋อเต้นคือ
หน้า
หนู
เต้นท่าเหรอ
หน้ากับเนี่ยอยู่เงี้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงค่ะ
แล้วนอนอยู่เตียง แล้วผมไม่ได้ทำเล็บเขาหักนะไม่ได้ลากเขา
เอาคุณไม่ได้ไปลาก
ลาก
วิ่งไปเตะเขาวิ่ง
เขาเหรอครับ
ลาก
ผมลากมาจากร้านค้ามันวิ่งไปเตะเท้าตัวเอง
ไม่ได้เตะไม่ได้เตะเท้าตัวเองเลย
ถามว่าทำอะไรกันเป็นอะไร ถามลูกตัวเองในโทรศัพท์ลูก แต่ได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่าฆ่ากันฮะทำทำไม
อืม
แล้วแม่เคยเห็นหน้าแม่ไหมเคยนับถือว่าแม่ไหมแม่เคยรับตัวเองไหมที่ทำร้ายลูกแบบนี้น่ะเธอมีสิทธิ์อะไรทำร้ายลูกแม่ขนาดนั้น
เหมือน
แม่จะเอาไงตอนนี้จะดำเนินคดีถูกไหมแจ้งความยัง
แจ้งแล้วถึงที่สุดแล้วด้วยจำมัน
แจ้งความแล้วค่ะดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ